งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะครับผมย้ำนะครับผมนะครับทางช่องและทีมงานและอาจารย์เนี้ยนะครับผมยังคงเป็นเพียงแนว
เดี๋ยว นะครับผมเดี๋ยวให้ออเนี้ยคำนวณสูตร 3ต่อ3 ตัวนะครับ
ในการนำเสนอเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมเดี๋ยวให้ออเนี้ย คำนวณสูตร 3ตัวต่อเนื่องเลยนะครับผม
นะครับเดี๋ยวรอก่อนเลยท่านผู้ชมนะครับผมรอก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปชมตัวเลข3ตัวของอาจารย์เนี้ยงวดที่ผ่านมาตัวเลข3ตัวของอาจารย์เนี้ยก็เข้าครับเข้าสุดเกินเข้าเหมือนกันนะครับผมแต่งวดนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับ
รอสักครู่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับนี้
การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ที่เรา
รอก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
คลิปก่อนนะครับเรา
ทำไม่นานเลยนะทำแป๊บเดียวนะครับผม
ที่นี้ ชุดสองตัว
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าจะ สูตร3ตัวของออเนี้ยจะออกมาเป็นตัวไหนกันนะครับผม
ให้ดู
ในงวดวันที่16มีนาคม2564นะครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดู ตัวเลข 3ตัว
เดี๋ยวรอให้ออเนี้ย
ว่า วันที่
ทำก่อนนะครับ
มีนาคม 2564 นี้นะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไร
ว่า จะ มีตัวไหนกันบ้างนะครับผม3ตัวของออเนี้ย
ที่นี้ก็มีนะครับ คลิปผ่าน
เขียน
ที่จะ ให้
เบอร์โทรลงอีกก็ได้เขียนเบอร์โทรลงไปหัวมุมนั่นก็ได้
3ตัวนะครับเมื่อก่อนจะให้2 ตัวนะครับส่วน
บัญชีไม่ต้องเอาดอก
บัญชีไม่ต้องเอาอะไรดี
งวดก่อนให้3ตัวแล้วก็งวดนี้ให้3ตัวอีกนะครับเป็นครั้งที่2ครับเดี๋ยวเราจะไป
นะครับ
ติดตามดูด้วยกันนะครับว่า ตัวเลข3ตัวเลขสูตรของ อาจารย์เนี้ยที่เนี้ยนะครับคนบุรีรัมย์นะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับตัวเลข3ตัวจะมีกี่หางเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทีนี้ทำไว้เสร็จเรียบร้อย
คำนวณให้ สดๆเลย
นะครับเสร็จแล้วครับนี่
คำนวณให้สดๆเลยนะครับผม
คำนวณให้สดๆเพิ่งจะเสร็จ
เพิ่งจะเสร็จนะครับ
3 ตัว
สูตร ทำแป๊บเดียวนะครับนี่
มาแล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้วครับสูตร 3 ตัวของอเนี้ยนะครับ
มาแล้วครับดูกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลา โอ้
ผมในงวดวันที่16มีนาคม2564
ชัดบ่เนาะ
มืด
3ตัวบนนะครับผมเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก
แตงแตง
แตงๆนะครับเลขที่ออกมาแล้วครับเลขที่ออกนะครับ3ตัวบนอเนี้ยนะครับ083
เลขที่ออกแตงแตง
084 ตืด
แค่นี้
เต็งตด
ครับ ครับเรียนโต๊ะแค่นี้พอ
แค่นี้บอก
ครับผม
เนี่ยบุรีรัมย์
โอ้ เสียง
แล้ว098โอเบอร์โทรเนาะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ 0981467332 เบอร์โทรพี่เนี้ยนะครับ
ไม่ชัดเลยเนาะกระดาษนี้ไม่ชัดเลย คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยดูเดินไม่ชัดเลย
ส่วน3 ตัวให้แค่ 2หางเท่านั้น083 084งวดวันที่16มีนาคม2564แคป
เอาครับสูตรของพี่เนี่ยสูตร3ตัวนะครับ คำนวณออกมาได้ แค่นี้บ่ครับแค่สองหางนี่บ่สองชุดที่นี่
สองชุดกับงวดว่าหันก็ให้สามไปชุดสามชุดไปมันมีห้า มันมี258ครับมันจะหลุดที่แต้มหนึงกัน
เออเนาะ
งวดว่าหันครับ
พลาดขึ้นแต้มหนึง
นะครับ
หลุดแต้มหนึ่งมันออก538ลองให้258ไปมันหลุดแต้มเดียว
หลุดแต้มเดียวครับโอ้เสียดายนะครับพี่น้องเนาะ
ครับครับ ครับ
ก็ทั้งสั้นก็อาจจะเป็นขึ้นแต้ม
ต้องเฮ็ดแบบนี้
เนาะ
เราต้องเฮ็ด
บวกแต้มเพิ่มแต้มนะครับอ๋อนี่ครับแม่นบ่
บวกแต้มเพิ่มแต้มน้ำแน่เนาะ
นะครับ
ที่เฮ็ดมาเนี่ยครับ
มัน
คือตัวแรกก็คือเป็น083 083แต่ว่ามาเฮ็ดอีกตัวนึงก็คือเป็นเพิ่มอีกแต้มนึงเป็น
เออ
โอ้เลยเฮ็ดให้แบบนี้เลย
แบบนี้
084 อ๋อนะครับ
นะครับมันต้องลดแต้มเพิ่มแต้มมือ
งวดปัญหาก็คือ258ดิ
258มันออก538 นี่
ออก 538นะครับพีแต้มเดียวนะครับพี่น้อง
มันยังออกรถ
สูตร3ตัวของออเนี้ยนะครับ บ่หลายหางนะครับแค่2ชุดแค่นี้
เรียกบทเรียกบน
อ๋อตัดซื้อสองตัวน้ำก็ได้
ตัดสองตัวนำก็ได้เนาะอ๋อ
ครับครับครับ ตัดซื้อก็ได้สองตัว
ซื้อตัวไหน08จังสิ
คือ
83จังสิ
8384นะครับ
83 84
ครับ
เอาตัวไทยพ่อตัวไทย
เอาตัวท้ายเอาตัวข้อตัวท้ายเลยก็ได้ครับ
83ไปแล้ว
บ่ไปยังออกคือเก่าเลข
คือเก่า
ครับ
มันบ่
มัน
ผมก็
แน่นอนแล้วออกตัวเก่าก็มี
นำไปรุ่นกับสลากกินแบ่งนะครับเด้อครับสูตร3ตัวเต็งตัวของออเนี้ยนะครับ
ครับครับ
สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ บ่หลายหางสำเด้อครับพี่น้องนะครับ บ่ต้องลงทุนหลาย
บ่หลายหาง
ครับอะไรหางอยู่ดีแล้วเลขน้อยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ
นะครับบ่ต้องลงทุนหลายนะครับเนาะนะครับ บ่ต้องให้พี่น้องลงทุนกันหลายครับ ครับหลายตัวก็หลายหางหลายบาทหลายเงินนะครับเนาะลงทุนไปนะครับ เอา ครับในงวดนี้3ตัวของออเนี้ยนี่มั่นใจป่ะครับมั่นใจคิดว่าจะมาอีกคือเก่า
ก็ ผมก็คิดว่ามั่นใจคือจะมาอีกครับตอน
มั่นใจอยู่เนาะที่ว่าจะเข้าอยู่
เพราะว่าผม เห็นว่าขึ้นแต้มลงแต้มเพื่อมันคืออะไรคุณลดแต้มนึง
เพื่อมันขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับ งวดให้ก็หลุดแต้มเดียวเนาะ
ครับ
หลุดแต้มเดียวนะครับ
ที่จริงถ้าแม่นเป็นตัวเดียวนี่ให้
เป็นอัน
นั่นแหละ
3 4เติมถือไปซื้อเพิ่มแต้ม ครับท่านผู้ชมนะครับผมก็อย่างเดียวชมเห็นนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปตามต่อหมู่ไหนนะครับผมตามต่อของพ่อบัวพันธ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามผม3ชุด3ตัวนะครับท่านผู้ชม
ครับผมตัวเลขในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะครับออเนียนะครับ
ตัวไหนอย่างไรให้ท่านผู้ชมนะครับผม และประกาศ
สำหรับสูตร3ตัวเราก็เฮ็ดมาได้แค่
อาจารย์เนี้ยก็อยู่กับเรานะครับท่านผู้ชม
หางเดียวเนาะ ได้แค่หางเดียว
ทางเดียว ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หางเดียวก็ ในงวดมันก็หลุดแค่แต้มนึงเนาะ
ทางช่องทีมงานของเรายัง
ครับ
ครับในงวด
คงเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
วันที่ 16 นี่ก็ให้พี่น้อง
ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดเช่นกัน
ได้เอาไป เพิ่มแต้มลดแต้มเอานะครับเนาะ
เดี๋ยวเราไปตาม
ในงวดต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ
3ตัว
เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็หลุดแค่แต้มเดียวครับหลุดแค่แต้มเดียวนะครับสูตร3ตัวตรงของออเนียคนบุรีรัมย์นะครับ
แค่ไหนเข้าไป
ครับหลุดแต้มเดียวครับพี่น้องหลุดแค่แต้มเดียว
ทีมงาน แค่ใจ
สำหรับงวด วันที่ 16 มีนานี่
ไปด้วยกันตลอดนะครับ
ก็ให้ทุกท่านได้เอาไป
เพราะว่าจะเป็นช่องข่าว
เบิ่งดีๆก่อนครับวิเคราะห์ดีๆก่อน
คนกับสร้าง
นะครับอาจจะ
ออนซอนถิ่นอีสาน
เพิ่มแต้มลดแต้มสี่ก็ได้นะครับเนาะตัวเลขของออเนี้ย 3ตัวนะครับผม
ที่กับพญานาค เดินทางไป ด้วยกัน
ครับสวัสดีครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับผมไปจะไหนเนาะ
นะครับ
ก็
ครับ
ไม่ได้ว่าเด่นหรอกเอาแต่ว่าผมเด่นผมจะเอา08ที่แหละครับถ้านั่นนี่เลยครับ
ถ้าเด่นนะ
ครับ
การที่มาตัวเลขแต่ละตัวนี่ของอาจารย์นี่อาจารย์มันเป็นสูตรลักษณะแบบใดครับอาจารย์เป็นสูตรที่คำนวณตกต่อจากงวดต่องวดหรือแบบใดครับ
งวดต่องวดครับถ้าเลขบนออกตัวใดเขาเอาเลขบนตัวนั้นมาตั้งครับ เลขล่างตัวใดออกตัวใดก็เอาเลขล่างมาตั้งครับ
ตัวเลขชุด3ตัวของอาจารย์นี่อาจารย์นี่สิปล่อยประมาณจากชุดครับผมตามสูตรของอาจารย์ที่คำนวณมาได้นี่ครับ
ไม่เกิน3ชุดครับ
ไม่เกิน3 หาง3 ชุด
เกิน 3 ชุด
3หางครับ
ไม่เกิน3หาง3ชุดแต่ละชุดนี่ มีตัวเด่นตัวร่อง
ครับคือกันครับ
แต่ชุดนี้ตามที่ผมสังเกตนะครับของอาจารย์เนี่ยนะครับผมตามของอาจารย์เนี่ยนี่มาสี่มาตัวเลข2ชุดนี่คล้ายกันแค่เพิ่มแต้มลดแต้มเท่านั้นเองถูกต้องครับอาจารย์นะครับผมเป็น3สูตร3ตัวบน
ครับ
นะครับเป็นสูตรเต็งโต๊ดฟอร์มครับอาจารย์
ครับครับเต็มต้นครับ
เต็งโต๊ดฟอร์มเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันนำไปเฮ็ดเป็น6ประตูนะครับ6ประตู2ชุดนี่ก็เป็น12ประตูนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณามึงหรือท่านใดที่ชอบใน083 084นี่ก็ลองเอาไปตัดเฮ็ดเป็น2ชุดนะครับผม2ตัวนะครับผมลองเอามึงนะครับผมนะครับหรือท่านผู้ชมตัวเลขที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมตรงใจกับ FC นะครับผมตรงใจกับท่านผู้ชม ก็ลองทุนนะครับผมลงทุนได้เลยนะครับผมหาซื้อ ชอบที่สุดหมายถึงเป็นตัวเลขที่ในใจนะครับผมกับบอกได้ว่าสิฟันธงนะครับผมเป็นตัวเลขที่ชอบที่สุดในใจเพราะว่าเป็นสูตรคำนวณที่ออเนี้ยชอบนะครับผมกับ สิไปตรงกับใจกับ FC ท่านใดก็ ลองไปวิเคราะห์พิจารณามุนอาจารย์เนาะ
ครับผม
ครับถ้าอาจารย์ก็เป็นแนวทางซื่อๆก็บ่สามารถที่สิบอกได้ว่าเลขสิออกแบบใดจังใดเพราะว่ามันเป็นสูตร
มาโดนแล้วครับได้เป็น10 ปีแล้วครับแต่ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็เป็นพระเพิ่นก็มรณภาพไปแล้วนะครับ
โอ้สำเร็จพี่บอกเลยตัวนี้
ครับครับ
ได้มาตามที่อาจารย์เฮ็ดมาเนี่ยครับผมตามที่อาจารย์เฮ็ดมาเนี่ยอาจารย์ เริ่มเฮ็ดนี่เริ่มคำนวณมานี่เรื่อยๆมานี่เข้ามาเรื่อยๆบอกคือว่ากำลังเริ่มคำนวณแล้วกำลังเริ่มเข้าครับ
ผมคำนวณมาเลยแต่ก่อนมันผิดเฮ็ดผิดไปสื่อผมก็ต้องมาเฮ็ดดัดแปลงเอาเองคือกัน
โอ้มาปรับสูตรอีก
ปรับสูตรอีกเช่นนึงครับ
ครับที่แรกของอาจารย์เพิ่นให้มานี่ก็มันก็มีหลุดอยู่
เพิ่น ก็ผิด ก็ถือ2 เที่ยผิด10 เที่ยมันบ่คุ้มนะผมก็เลยบ้านนั่นผมก็เริ่มมาดัดแปลงของผมเองกันครับ
มาจับจุดจับสูตรแล้วมาผสมกัน
ครับครับ
ของอาจารย์และของอาจารย์เนี่ย
ครับ
มาร่วมโตกัน
ครับ
ได้เป็นสูตรที่สมบูรณ์ขึ้นมาคือสูตรนี้
ครับ
สูตรนี้ก็เดินดีมา4งวดถ้าเกิดงวดนี้เขาก็แสดงว่าเป็นงวดที่5
ครับ
ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับครับครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่คือประวัติคร่าวๆย่อๆของสูตรนะครับสูตรยังไงก็คือสูตรนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสูตรยังไงก็คือสูตรนะครับไม่เหมือนกับเลข ความฝันเลขนิมิตเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผมนี่คือสูตรนะครับผม ตัวเลขออกมาเราสามารถคำนวณได้เลยแต่เรื่องราวของสูตรเราไม่ขอกล่าวถึงนะครับผมเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของอาจารย์เนี่ยเป็นคนคำนวณนะครับผมเราจะไม่ขอไปสอบถามในเรื่องวิธีการคำนวณและ FC ท่านใดนะครับอย่าไปถามวิธีการคำนวณของอาจารย์นะครับอาจารย์จะปล่อยให้เป็นสะพานบุญเท่านั้นนะครับทางช่องของเราจะไม่มีการ เอาสูตรไปนะครับผมแล้วก็ไปทำเป็นสูตรตัวเองนะครับผมนะครับทางทีมงานและทางช่องของเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับผมนะครับ อาจารย์ครับมีหยังสิทิ้งท้ายนะครับผมมีหยังสิฝากถึง FC บ่ครับว่าการลงทุนเป็นจังไดแบบใดนะครับผมตัวเลขตัวใดน่าจะลงทุนแบบใดจังไดอาจารย์มีหยังฝากถึง FC ที่มารับชมมาก่อนแน่บ่ครับ
ครับการลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อพี่น้อง
ครับผม
เลขหวยนี่100ตัวมีประตูมีถูกที่2ประตู
ครับ
ไปพิจารณาเอาครับผม
ครับก็จ้างอาจารย์ก็ได้เป็นแค่แนวทางและสะพานบุญเนาะ
ครับ ครับเป็นแค่แนวทางเป็นสะพานบุญให้พี่น้องทุกคน
ครับเดี๋ยวผมขอเลขที่บัญชีอาจารย์ได้ไหมครับผมเลขที่บัญชีของอาจารย์ผมสำหรับ FC ท่านใดนะครับผมที่อยากสิซอยนะครับบูชาคู่นะครับผมบูชาครูบูชาสูตรนะครับผมเป็นค่ากาแฟน้ำร้อนนะครับผมให้ค่าเซียนเนี้ยนะครับผมนะครับก็เลขที่บัญชีนะครับผมก็เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิเขียนให้แล้วก็เป็นของธนาคารใดนะจังใดเบอร์โทรก็ โทรสอบถามเพิ่นใดนะครับผมนะครับเฮาก็สิเป็นเพียงแนวทางนะครับผมในการนำเสนอให้ FC นะครับผมนะครับแคปหน้าจอไปเด้อครับผมค่างวดหน้าเขาก็จะได้ร่วมบุญน้ำเพิ่นเป็นสะพานบุญอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ได้จำนวนหนึงก็ไปเฮ็ดบุญนะครับผมเฮ็ดบุญนะครับไปสร้างบุญนะครับผมนะครับ ก็เป็นสะพานบุญต่อนะครับผม FC โอนมาเพิ่นก็เป็นสะพานบุญต่อให้นะครับผมของธนาคารใดครับอาจารย์ครับ
กรุงไทย
กรุงไทยเนาะ
กรุงไทย
ครับ
ชื่อบัญชีคุณวีระปุยุโทปุ
ปุยโท
ปุยะปุยะ
ยะโท โอ้ขอผิดออก ครับท่านผู้ชม เนี่ยสักเป็นในเมืองเด้อเนี่ยเบอร์โทรอ่ะชัดๆอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องครับครับผม แคปหน้าจอแคปเลยเด้อครับ นะครับธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 334 052 5366นะครับชื่อบัญชีนายวีระปุยะโทนะครับสลับเบอร์โทรของอาจารย์นะครับเซียนเนี้ยนะครับผมหรือคุณวีระนะครับผมนะครับเลขที่เบอร์โทร 098 146 7332 นะครับ FC นะครับผมสะดวกแคปเลยเด้อนะครับ
บำรุงสายตายังมันมีครับถ้า FC ต้องการกะ
โทรมาเบอร์
โทรมาเบอร์นี้ครับนำไปส่งฮอด
ส่งเครี่ส่งอีหยังบ่ครับส่งไปรษณีย์
ครับครับส่งเครดี้ครับส่งเครดี้ก็ส่งครับ
นี่สรรพคุณด้านใดครับอาจารย์ครับพ่อสิบอก FC เดี๋ยวบอกครับว่ากินแล้วมันมีแล้ว
บำรุง กาแฟบำรุงสายตาก็คือเฮาตาฝ้าตาฟางที่มันเป็นต้อเนื้อต้อกระจกที่มันก็ เซาหายไหมครับ ไม่ต้องไปผ่าตัดยากครับเขาว่า
ครับผมก็